สื่อที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะก็คือสื่อดิจิตอลสื่อออนไลน์ที่หลายๆคนมองข้ามนะคะ ตอนนี้ถ้าใครทำคลิปไม่เป็น เราต้องรีบมาฝึกไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันกระจายไปทุกๆแพลตฟอร์มเลยค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าแพลตฟอร์มไหน มันจะทำให้เราเติบโตและโด่งเด่นดัง เพราะฉะนั้นวันนี้เราพยายามมาฝึกฝนเรียนรู้เอาตัวเองเข้ามาสู่สื่อดิจิตอลในออนไลน์นะคะ ถ้าคุณมีหน้าร้านมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อย่าลืมเอาธุรกิจของคุณนะคะ เข้ามาสู่แพลตฟอร์มนั้นๆ เพื่อให้ธุรกิจของคุณได้เติบโต ผู้คนได้เห็นคอนเทนต์จากคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอสั้นๆ ไม่ยาว มีเนื้อหาสาระ มีข้อมูลดีๆ ในยุคนี้นะคะ หลายๆคนตัดสินใจซื้อสินค้าจากภาพกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเราจะรออะไรอยู่คะ ถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เติบโตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ใครมีธุรกิจหน้าร้านอะไรนะคะ เอาตัวเองมาสื่อในยุคออนไลน์ในยุคนี้นะคะ ลงไปทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หากใครได้รู้เคล็ดลับแบบนี้แล้ว อย่าลืมไปสร้างสื่อในช่องดาราหน้ากล้องของตัวเองด้วยนะคะ